คุณผู้ฟังคะ วันนี้เราจะพาไปพบกับเรื่องเล่าจากโรงเรียนเก่าแห่งหนึ่ง ที่ซ่อนเรื่องลี้ลับเอาไว้เงียบๆ ใต้กลิ่นกระดาษและตู้หนังสือ เรื่องของเด็กหญิงในรูปถ่ายห้องสมุด จะจริงแท้แค่ไหน ขอให้ทุกคนตั้งใจฟัง และลองมองภาพถ่ายเก่าๆที่คุณมีให้ดีคืนนี้นะคะ โรงเรียนแห่งหนึ่งตั้งอยู่ในตัวเมืองเก่า ตึกเรียนบางหลังก็สร้างมามากกว่า สามสิบ ปี ฟ้า นักเรียนหญิงม สอง เพิ่งย้ายเข้ามาใหม่ไม่นาน วันนั้นเธอกับเพื่อนๆได้รับมอบหมายให้ค้นข้อมูลทำรายงานวิชาภาษาไทย เรื่องที่ฟังดูง่าย กลับกลายเป็นบันไดนำเธอไปพบกับสิ่งบางสิ่งค่ะ ห้องสมุดของโรงเรียนมีอยู่สองชั้น ชั้นบนเป็นห้องใหม่ มีแอร์ หนังสือเรียงเป็นระเบียบ แต่ข้อมูลที่ฟ้าต้องการกลับอยู่ในห้องเก็บหนังสือเก่า ใต้ตึกเรียนเดิม ห้องนี้ไม่มีใครค่อยเข้าไปเท่าไหร่ กลิ่นอับจากไม้กับกลิ่นกระดาษเก่าๆทำให้หลายคนไม่อยากอยู่ แต่ฟ้ากลับรู้สึกสงบใจแปลกๆ เธอเดินหาข้อมูลกับเพื่อนอีกสองคน พูดคุยกันเบาๆ บางครั้งก็หัวเราะกับปกหนังสือยุคโบราณ จนกระทั่ง ฟ้ายกโทรศัพท์ขึ้นมาถ่ายภาพเพื่อนๆ คิดจะใช้แนบส่งในกลุ่มรายงาน แต่พอกลับไปดูภาพที่ถ่าย เดี๋ยวนะ นี่มันอะไรกัน ในมุมขวาล่างของภาพมีเด็กผู้หญิงคนหนึ่ง ยืนอยู่ตรงชั้นหนังสือ เธอสวมชุดนักเรียนหญิง ผมหน้าม้า ยิ้มจางๆ ยืนมองกล้องตรงๆเหมือนรู้ว่ากำลังถูกถ่าย แต่มันผิดปกติตรงที่ไม่มีใครเห็นเธอขณะที่อยู่ในห้อง ไม่มีเพื่อนคนไหนยืนตรงมุมนั้นตอนถ่ายภาพเลย ฟ้าขนลุกขึ้นมาทันทีค่ะ ตอนนั้นเธอเลือกไม่พูดกับใคร แต่กลับไปเปิดดูภาพหลายๆรอบ ซูมเข้าซูมออกดูจนเช้าอีกวันหนึ่ง เธอตัดสินใจเอาภาพนั้นไปให้คุณครูบรรณารักษ์ดู คุณครูรับภาพมาจากฟ้าแล้วเงียบไปครู่หนึ่ง ก่อนจะค่อยๆลุกจากเก้าอี้ เดินไปหยิบอัลบั้มภาพเก่าๆเล่มหนึ่งในตู้เหล็ก เปิดไปทีละหน้าทีละหน้า จนมาหยุดที่ภาพหมู่ของนักเรียนหญิงเมื่อ สามสิบ ปีก่อน ใช่คนนี้ไหมลูก ฟ้ามองแล้วเงียบ อึ้งไป เด็กหญิงในภาพนั้นคือคนเดียวกันกับในรูปของเธอ หน้าตาเดียวกัน รอยยิ้มเดียวกัน แม้แต่ทรงผมก็ไม่มีผิดเพี้ยนเลยแม้แต่น้อย ครูเล่าว่าเด็กคนนั้นชื่อขิม เป็นเด็กเรียบร้อย ชอบอ่านหนังสือ นั่งอยู่ในห้องสมุดทุกเย็น จนวันหนึ่งหลังเลิกเรียน เธอหายตัวไปอย่างลึกลับ หลายวันผ่านไปมีคนพบร่างเธอในห้องเก็บหนังสือเก่า ตรงมุมที่ฟ้าถ่ายภาพพอดี ว่ากันว่าขิมกลับมาทุกเย็น เธอไม่เคยจากที่นั่นเลยนะคะ ยังอยู่กับหนังสือที่เธอรัก ฟ้าตัดสินใจไม่ลบรูปนั้น แต่เธอกลับไปที่ห้องนั้นอีกครั้ง วางดอกไม้แห้งไว้ที่มุมชั้นหนังสือ แล้วพูดเบาๆ ว่าขอบคุณที่อยู่เป็นเพื่อนหนูนะคะ หนูไม่ได้กลัวหรอก หลังจากวันนั้นห้องสมุดกลายเป็นที่เงียบสงบสำหรับเธอ ไม่มีเสียงรบกวน ไม่มีใครกล้าแย่งที่นั่งตรงมุมนั้น เพราะเด็กที่เคยนั่งอยู่ยังคงอยู่ที่เดิม บางความเงียบ เสียงดังกว่าคำพูดใดๆ บางความรักยืนยาวจนแม้ความตายก็พรากไม่ไหว และบางความทรงจำไม่เคยเก่าเลยสำหรับวิญญาณที่รอคอย คุณกำลังฟังเรื่องเล่าลี้ลับในโรงเรียน ถ้าชอบเรื่องนี้ฝากแชร์ฝากติดตามรายการด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ในตอนต่อไป สำหรับค่ำคืนนี้ สวัสดีค่ะ